Audio Jungle. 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 Audio Jungle.
ยินดีต้อนรับสู่โรงเรียนฉวาง โรงเรียนฉวางตั้งอยู่บ้านเลขที่ หนึ่งห้าสอง หมู่ที่สอง ตำบลฉวาง อำเภอฉวาง จังหวัดนครศรีธรรมราช เปิดสอนในระดับชั้นอนุบาลสอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก จำนวนนักเรียนประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด คน ภายใต้การบริหารงานของนางสุพรวิรัตน์ ผู้อำนวยการโรงเรียนฉวาง จำนวนบุคลากรทั้งสิ้น สิบหก คน รายงานโครงการโรงเรียนคุณธรรมระดับสามดาว ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โรงเรียนฉวาง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครศรีธรรมราชเขตสอง การดำเนินงานตามเกณฑ์ตรวจสอบและตัวชี้วัด การยกระดับเป็นโรงเรียนคุณธรรมสพฐระดับสามดาว หนึ่ง โรงเรียนสมัครเข้ารับการยกระดับเป็นโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ระดับสามดาว สอง รายงานผลการจัดกิจกรรมการพัฒนาโรงเรียนคุณธรรมสพฐ เอกสารประกอบระดับสามดาว ซึ่งทางโรงเรียนได้ส่งรายงานเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ เมื่อวันที่ เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สาม มีการดำเนินการยกระดับ โดยจัดกิจกรรมในระดับสองดาว ครบทุกข้อ สี่ โรงเรียนมีนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดีที่ผ่านการพัฒนาต่อเนื่อง โรงเรียนฉวาง มีการทำโครงงานสวดมนต์ทำนองสรภัญญะ ห้า โรงเรียนมีแผนภูมิการดำเนินงานด้านคุณธรรม มีการนิเทศ กำกับ ติดตาม ประเมินผลดำเนินการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ และนำผลการประเมินไปใช้ในการพัฒนาด้านคุณธรรมของนักเรียนต่อไป หก โรงเรียนมีการจัดทำเอกสารเผยแพร่ เช่น แผ่นพับ วารสาร หนังสือ และอื่นๆ ทางโรงเรียนมีการจัดทำจดหมายข่าว และมีเพจของโรงเรียนเพื่อเผยแพร่ข้อมูลข่าวสาร เจ็ด โรงเรียนมีการสร้างเครือข่ายระหว่างโรงเรียนกับโรงเรียน โรงเรียนฉวาง สร้างเครือข่ายระหว่างโรงเรียนฉวาง กับทางโรงเรียนวัดสามัคคีนุกูล แปด โรงเรียนจัดกิจกรรมพัฒนาผู้นำเยาวชนด้านคุณธรรม กิจกรรมสวดมนต์ทำนองสรภัญญะทุกวันศุกร์ เก้า โครงงานคุณธรรมเป็นแบบอย่างให้กับโรงเรียนอื่นได้ โรงเรียนมีกิจกรรมให้นักเรียนเข้าวัดทุกวันพระ โรงเรียนมีโครงงานสวดมนต์ทำนองสรภัญญะทุกวันศุกร์ สิบ นักเรียนเป็นผู้นำและผู้ตามที่ดีในการจัดกิจกรรมตามคุณธรรมอัตลักษณ์หรือกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมสพฐ สิบเอ็ด นักเรียนได้รับรางวัลคุณธรรมในระดับต่างๆ รองชนะเลิศอันดับสอง การสวดมนต์หมู่สรรเสริญพระรัตนตรัยทำนองสรภัญญะ รางวัลชนะเลิศอันดับสอง การประกวดร้องเพลงส่งเสริมคุณธรรม รางวัลชนะเลิศอันดับสอง การประกวดมารยาทไทย สิบสอง ครูมีผลงานและนำผลงานจัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา สิบสาม ครูมีการสร้างเครือข่ายด้านคุณธรรมกับโรงเรียนอื่น อาทิเช่น โรงเรียนบ้านโคกมะขาม โรงเรียนบ้านหัวหมากบน สิบสี่ โรงเรียนมีการประเมินและสรุปผลการดำเนินงานตามโครงการและกิจกรรมด้านคุณธรรม นักเรียนเดินเข้าห้องเรียนหลังจากเสร็จกิจกรรมหน้าเสาธง สิบห้า กลุ่ม ชุมนุม ชมรมของนักเรียน ปฏิบัติกิจกรรม ขยายผล แลกเปลี่ยนเรียนรู้ ด้านคุณธรรมระหว่างโรงเรียน และ สิบหก นักเรียนมีพฤติกรรมที่พึงประสงค์ตามคุณธรรมอัตลักษณ์ ครูผู้สอนมีการบูรณาการคุณธรรม จริยธรรม เชื่อมโยงในรายวิชาที่สอน ตามกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมที่ปลูกฝังให้แก่ผู้บริหาร ครู นักเรียน ห้าประการ ปลูกฝังด้านความกตัญญู ปลูกฝังด้านความมีวินัย ปลูกฝังด้านความรับผิดชอบ ปลูกฝังด้านความพอเพียง และปลูกฝังอุดมการณ์ด้านคุณธรรม โรงเรียนฉวางขอจบการนำเสนอ และขอขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีค่ะ